สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับพีชเช่นเคยนะครับในช่องพีชพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับรถกระบะไว้ใช้งานนะครับในธุรกิจนะในชีวิตประจำวันหรือว่าต่อยอดธุรกิจของตัวเองนะครับไม่ได้เน้นหรูหรามากนะครับไม่ได้เน้นราคาแพงนะครับแต่เน้นคุณภาพเน้น ประโยชน์ในการใช้งานมากกว่านะครับเน้นราคาที่ สมเหตุสมผลนะ วันนี้นะครับก็มีเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Toyota นะครับ Vigo แชมป์นะครับปี สองพันสิบสี่นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับก็อยู่ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี เสริมด้วยนะครับอันนี้ก็จดลงเล่มเรียบร้อยนะครับที่สำคัญคันนี้ก็ ยังติดตั้งในเรื่องของคอกสแตนเลสมาให้นะครับเป็นกระบะ สมาร์ทแคปนะครับปี สองพันสิบสี่ นะ วีโก้สมาร์ทแคปแชมป์นะหน้าแชมป์ นะคันนี้สีขาว นะครับก็ ในราคานะครับที่เปิดเสนอขายนะครับวันนี้ก็เปิดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนี่ก็ ในเรื่องของออปชั่นต่างๆความสวยความงามเดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันนะครับไปดูกันนะ ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในเรื่องของรายละเอียดนะครับสำหรับ Toyota Vigo ปี สองพันสิบสี่ นะครับโฉมหน้าแชมป์นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ ขนาด สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับเป็น ตัวเบนซินนะคันนี้ก็ติดตั้ง ระบบเชื้อเพลิงสองระบบนะครับเป็นระบบ แอล พี จี นะครับจดลงเล่มเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ทั้งน้ำมันและก็ แก๊ส แอล พี จี นะคันนี้ ก็เหมาะสำหรับคนที่จะใช้นะครับวิ่งงานนะวิ่งงานนะครับในไซต์งานหรือว่า ทำงาน เกี่ยวกับการรับเหมาอย่างเงี้ยก็เหมาะนะครับสำหรับคันนี้ประหยัดแน่นอนนะครับ ในเรื่องของ กระบะ นะ บรรทุกก็มีคอกเสริมมาให้ นะครับสำหรับคันนี้นะ ก็มีคอกสแตนเลสมาให้นะด้านกระบะ นะครับ ก็ ใช้ในการนะครับ ขนส่งสินค้าก็ได้นะครับ ก็เน้นนะครับในเรื่องของความประหยัดนะก็มีทั้งระบบ เชื้อเพลิงสองระบบ นะครับมีทั้งเบนซินและก็แก๊ส แอล พี จี นะครับที่ติดตั้งมาให้นะ ในส่วนของภายนอกนะครับคันนี้ นะมีเก็บงานสีให้นะ มีเก็บงานสีให้แล้วนะครับ นะ ดูดีดูสวยงามเลยนะครับเก็บงานสีให้นะครับเพราะรถปี สองพันสิบสี่ นะร่องรอยการใช้งาน มีบ้างนะครับแต่เราก็เก็บงานสีให้แล้วนะครับทั้งคันนะ ก็ พร้อมใช้ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ยางนะครับได้ยางใหม่ นะ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับยางปีใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ คันนี้นะคุ้มค่าคุ้มค่ากันไปเลยนะ ยางใหม่ นะครับเดี๋ยวพาดูนะครับรอบๆตัวรถนะครับสำหรับ Toyota Vigo แชมป์คันนี้นะครับปี สองพันสิบสี่ นะดูนะครับยางใหม่นะ เครื่องเดินเรียบดีนะครับไม่มีปัญหา นะครับ ภายนอกนะครับ มีเก็บงานสีให้ เรียบร้อยนะครับดูดีดูสวยงามนะดูในเรื่องของแม็กไลเนอร์ นะ แม็กไลเนอร์นะครับก็ยัง ดูดีนะครับยังดูดีนะครับมีในเรื่องของคอกสแตนเลสมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ลงเล่มแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวนะ ให้ดูนะดูในเรื่องของ ภายนอกกันก่อนนะครับสวยงามนะรับประกันนะครับไม่มีชนหนักนะ รับประกันนะครับคันนี้ก็ไม่มีชนหนักแต่ในเรื่องของ ร่องรอยการใช้งานมีบ้างนะครับแต่เราเก็บให้เรียบร้อยแล้วนะเข้ามาดูรถจริงได้นะ มาดูในส่วนของภายใน นะออปชั่นภายในเขานะครับคันนี้ก็ยังสวยงามนะมี เรื่องของกระจกนะครับไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับมีล็อกกระจกมีเซ็นทรัลล็อกมาให้นะ นะก็เป็น ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้าแล้วนะ นะครับแล้วก็มีสวิตช์ อ่า Energy Defoam ของแก๊สนะครับนะ แอล พี จี ที่ติดตั้งมาให้จดลงเล่มเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับคือพร้อมใช้งานได้เลยนะคันนี้ มาดูในส่วนของ อ่า entertain กันนะครับก็เป็นเครื่องเสียงก็เป็นวิทยุ นะ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ็ม มีในเรื่องของ อ่าช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับแล้วก็ สามารถที่จะ เชื่อมต่อนะครับโทรศัพท์ได้ด้วยนะนะครับ ก็มีโหมดในการรับสายวางสาย นะครับให้ ก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ นะคันนี้ เกียร์เมนวลห้าสปีดนะครับ เกียร์เมนวลห้าสปีดเบาะผ้านะครับดูดีนะยังดูดีดูสวยงามอยู่นะครับเป็นเบาะผ้านะ คันนี้ภายในสะอาดดีนะครับถุงลมนิรภัยได้มาสองตำแหน่งนะครับคู่หน้า นะครับ คู่หน้าก็เป็น วีโก้แชมป์ เป็น smart cab นะครับสามารถที่เปิด cab หลังได้ นะ smart cab อ่าภายในนะครับ เดี๋ยววันนะครับว่ารับรถนะครับถ้าลูกค้าสนใจเราใส่เบาะหลังให้นะอันนี้ก็จะมีแถมเบาะ cab หลังมาให้ด้วยนะครับ นี่เราถอดนะครับเราถอดไว้ยังไม่ได้ใส่นะครับเป็นของใหม่นะ ให้ดูนะครับสภาพนะครับ ดูในเรื่องของโครงสร้างนะครับนะ รับประกันนะครับไม่มีชนหนักนะคันนี้รับประกันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะของห้องเครื่อง ส่วนของห้องเครื่องนะคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ วี วี ที นะ ก็หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับติดตั้งระบบ แอล พี จี เพิ่มนะครับเพื่อความประหยัด นะ สำหรับลูกค้า สำหรับลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับไม่ว่าจะใช้งานใน กิจการหรือว่าใช้งานส่วนตัวนะครับเน้นในเรื่องความประหยัดนะ คันนี้ตอบโจทย์ได้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์ได้ นะครับราคาก็อย่างที่บอกนะครับเปิดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทสภาพ นะครับภายนอกภายในดูดีดูสวยงามนะครับสีขาวนะครับเก็บงานให้ในส่วนของริ้วรอยการใช้งานนะครับแล้วก็ยังขัดเครื่องสีให้ด้วยนะครับขัดสีให้ นะ คือใหม่ สดทั้งคันแน่นอนนะคันนี้ นะครับเข้ามาดูรถได้นะ เข้ามาทดลองขับได้นะครับคันนี้นะ ในเรื่องของโครงสร้างนะครับคานหน้านะครับ นะคานหน้านี่ก็รับประกันเลยนะครับคานเดิมนะด้านข้าง นะครับแท้เดิมแน่นอนนะครับ นะสติกเกอร์มองกอแผ่นเพจนะครับอยู่ครบคันนี้ ฝากระโปรงเดิมนะ ก็สภาพยังดูดีดูสวยงามนะครับ นะ ก็ ราคานะครับย่อมเยา นะ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า นะก็เข้ามาดูกันได้นะครับติดตั้งระบบเชื้อเพลิงแบบแก๊ส แอล พี จี เสริมด้วยนะครับความประหยัดให้ นะครับนะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ นะครับภายนอกภายในนะครับความสวยความงามแล้วก็ออปชั่นต่างๆที่ กระบะ นะครับคันนี้นะกระบะราคาถูกคันนี้นะถูกอกถูกใจนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นะครับ ในราคานะเปิดอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถ ปี สองพันสิบสี่ นะคันนี้นะครับติดตั้งในเรื่องของเชื้อเพลิงแก๊ส แอล พี จี นะครับบวกน้ำมันนะก็สองระบบนะในเรื่องของความประหยัดมีแน่นอนนะครับและในเรื่องของสมรรถนะรถเองนะครับความสวยความงามของรถเองแล้วก็ แบรนด์ของรถเองนะครับตอบโจทย์ได้แน่นอนอยู่แล้วสำหรับการใช้งานนะครับคันนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าเหมาะมากนะครับสำหรับคนที่มองหารถนะครับไว้ใช้งานใน กิจการนะครับกิจการหรือว่า ในชีวิตประจำวันที่ไม่ได้เน้นรถ หรูหรานะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของความหรูหรานะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคันนี้ก็อเนกประสงค์พอสมควรนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับบอดี้นะครับทางเราก็ การันตีได้เลยว่าใช้ได้ยาว นะครับคุ้มค่าคุ้มค่ากับ ค่าเงินของท่านแน่นอนนะครับในราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากจะเดินทางเข้ามาทดลองขับหรือว่ามาดูรถนะครับก็สามารถที่เดินทางเข้ามาได้นะครับของเราก็ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะครับหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับอันนี้ก็เดินทางเข้ามาได้นะครับอีกสาขาหนึ่งของเรานะครับก็จะอยู่ที่ถนนเสรีไทยเก้าสิบห้านะครับติดถนนใหญ่เลย นะถ้าหากมาไม่ถูกหรือ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนะอันนี้ก็ ฝากนะครับสุดท้ายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อที่จะได้อัปเดตข่าวสารใหม่ๆกับทางร้านนะครับวันนี้ผมก็ขอฝากเจ้า Toyota นะครับ Hilux Vigo นะครับปี สองพันสิบสี่ คันนี้ไว้ด้วยหนึ่งคันนะครับเพื่อพิจารณานะ ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ